ทอมริดเดิล
ตัวใหม่อ่ะ
ไม่ใช่ ตัวใหม่ผู้หญิง
มึงเจอพงหลินเนี่ยนะ เคยดูไซอิ๋วปะ กูนี่ขี่ทะลุเมฆเลยนะเว้ย
โอ้ใครใส่หมอกมาวะ
ใส่มาก็ขาวอะดิพี่อ้นอ่ะ
ใครใส่หมอกมาวะ
ไม่ได้เล่นนานละ อ่ะพี่อ้น
ไม่ พี่พี่นอนเร็ว
โอ้อะไรเรา
บอกแล้วช่วงนี้พี่งานยุ่ง
เราก็อย่าพลังงานมันดิ นั่นแหละเฮ้ยโทเทมไฟ ใส่เปิร์กอะไรมา
โอ้ยแม่เจ้า
ตัวขวานตัวขวานนะ
เออ ไปแล้ววิ่งตรงด้วยความเร็วสูง วิว
บ้านใหญ่ใหญ่ ถ้าเจอ สัตว์ดำ
มันอยู่โรงพยาบาลเปล่าวะ เอ้ยอยู่ในโรงเรียน
สัตว์ดำหน้าจุกไปแล้ว
ไอ้ดำอยู่กับพี่เนี่ยใครจุกไป
ไอ้ดำ เอ้าแปลว่ากัปตันอเมริกาโดนเลย
หน่อยวะ
เหรอ ดูตัวเนี่ย
อ๋อนู่นสุดมุมแมป
แป๊บนึงแป๊บนึงขอหากล้องก่อน โทษกูไม่ได้นะเพื่อน
วิ่งมาแล้วโว้ย ช่วยได้นะช่วยได้นะอาร์มช่วยได้นะ มันกลับไปแล้วโว้ยอาร์มมันปาเสือ
มาแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว
เออ
เออกูโดนแล้วเพื่อน เพื่อนต้องวิ่งแล้วเพื่อน มันเฝ้าระยะไกลนี่หว่า
อยู่ไหนว่ามันไปไหนละ
เหมือนอยู่กับอีกสองคนนะกำลังตามไล่สองคนแต่อยู่รอบๆอาร์มเนี่ยมาหาอาร์มละ ไปบ้านสองชั้นไปบ้านสองชั้น เข้าบ้านสองชั้นเข้าบ้านสองชั้น กลับมาแล้วเป็นห่วง
ไปอามไปวิ่งแล้ว วิ่งติดไอ้เหี้ยไอ้ติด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  โอ้ย ไอ้เหี้ยวิ่งติด กูรู้ว่ามันพุ่มไม้ไอ้สัตว์เป็นต้นไม้เหรอ โอ้แม่เจ้า
ช่วยถ้าไม่ช่วยต้องรีบปั่นไว้เพื่อน
โอ้ยถ้ามึงจะเฝ้าขนาดนี้มึงไปปั่นเลยอย่ายื้อให้ มาอยู่บ้านบ้านขวามือพี่เนี่ยกลับมาแล้วโว้ย เอาไอ้ดำมองไม่มองไม่ดูตามาตาเรือ เนี่ยมันเฝ้า
ตามดิ ไป ไป แล้วตุก นั่นแหละ เออ มันบริษัท เออ องวีเลยกู
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ อ๋อเดี๋ยวนี้ใช้ยาขวดนี่มันไอ้นี่นี่ว่า มันทำให้เป็นอมตะแต่ไม่แต่ไม่ช่วยให้รักษาหาย เกิดการเรียนรู้
ปั่นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึง
ปั่นเสร็จหนึ่ง ตัวปั่นเสร็จกำลังวิ่งมา แต่มึงวิ่งอ้อมโลกเลยนะเพื่อน โอ้โหยืนระยะไกลพร้อมเล็งขวานสัตว์เอ้ย ยืนอยู่หน้าอามเลยอะ แบบระยะไกลสักยี่สิบเมตรได้ ปามาวัดเพื่อ มึงต้องช่วยต่อไอ้ดำเหี้ย
ไปดีช่วยดี นั่นแหละนั่นแหละไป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  วิ่ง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  วะจ้าสปินแบบทอร์นาโด กูสาบอกให้มึงแล้วไอ้ดำมึงหนีไปไหนวะ ไอ้เจ้าบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อน อ้าวไอ้เหี้ยล้มอีกหนึ่ง
ตายแล้วครับช่วยช่วยตายแล้วอันตายแล้วอันยืนได้แค่นี้
อ้าวแล้วมึง
ถ้าช่วยต้องช่วยตอนนี้
แล้วทำไมมึงไม่ช่วยกูฮิวไอ้เหี้ย
ถ้าช่วยต้องช่วยตอนนี้เพราะอันตายแล้ว
ไอ้นาวิ่งไปแล้วนาวิ่งไปแล้ว เอามา
แกะเริ่มบังแล้วนี่ ชื่อคนไทย ตั้งคนไทย แรงสิบเอ็ด
ไอ้ที่นี่ตายยังวะเนี่ย
ทีสองทีสองทีสอง เติมลูกเติมลูกชั้นสอง
เติมลูกด้วย
อยู่อยู่ข้างหลังตัวโดนแขวน กำลังไปโรงเรียน โอ้โหยืนดักหน้าโรงเรียนเลย เรียบร้อยรอขวานแล้ว ถ้าพี่อ้นจะช่วยพี่อ้นต้องช่วยด้านแขนด้านซ้ายมันนะ
ไป ไปโว้ย
ยังไงประจำ เพื่อนปั่นดีมาก มันบอกไม่หิวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไล่กัปตันไล่กัปตันกัปตันวิ่งไปที่โรงรถ ลงไปใต้ดิน กัปตันอยู่ที่โรงรถใต้ดิน กัปตันออกมาแล้วเด้อ โห กัปตัน เอา perk อะไรมา perk เด็กใหม่ที่ไหนเลย ปล่อยให้กัปตันโดนบ้างดิพี่อ้นกัปตันมีทั้งหลังยังไม่ใช้เลย
ใช้ให้หมดใช้ให้หมดกล่องอ่ะจะเก็บไว้ อย่าให้เหลือ
ไอ้นี่มันสายช่วยเพื่อนนี่หว่าไอ้ดำเนี่ย มีดอกบัวมีฮิวมีมองเพื่อนเจ็บมีแมว
ใครล้มวะไอ้ดำล้มเหรอ
กัปตัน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 ตาแรก
ตายที่สองแล้วนี่
ตาสองนี่หว่าแล้วทำไมไม่แทงหลังวะตาสองแล้วเนี่ย
อ๋อมันโดน โดนอ๋อมันโดนรอบแรกเลยไง ไม่ขึ้นมั้งแทงหลังไม่ขึ้น
ฆาตกรอยู่ต่อหน้านะฮะตอนนี้อยู่ข้างๆอยู่ตรงข้างรถที่มีไม้ ฆาตกรง้างรอแล้ว ใครย่องอยู่อ่ะอยู่แถวหน้าคนย่องอ่ะ
ไปถึงไหมวะเนี่ย
เฮ้ย ถ้าถ้าไม่ช่วยก็ไปปั่นไฟเลยไม่ทันแล้วมาไม่ทันแล้ว
กูวิ่งเลยแล้วกัน
จะหมดลมแล้ว
กูวิ่งเลย
จะหมดลมแล้ว นิดเดียวสามสองหนึ่ง
เฮ้ยเรื่องสุดท้าย เฮ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เพื่อสุดท้ายไป ไปเพื่อน
กัปตันมึงบอกจะหายแวบเลยเนี่ย จะจะตามไอรอนไปอยู่แล้ว
<laughs> เกือบตามไอรอนแมนไปแล้ว เอากัปตันมา
ไม่รู้นะมันมีฮิวหรือเปล่าเพราะว่าตอนอาร์มฮิวมันวิ่งมาหานะ หรือว่ามันมี perk ไอ้นี่วะ บาร์บีคิว
เฮ้ยมีเอาคิวเปล่าเนี่ย
มันมา หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
โอ้ยหลุมอยู่ข้างล่างเว้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยวรอกัปตันกัปตันกำลังเดินทัวร์อยู่ข้างบน
แล้วเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างไม่มีเครื่อง
นี่ไงมี
เครื่องอยู่หน้าบ้าน
ลงมาแล้ววะ
กัปตันอยู่หน้าบ้าน กัปตันวิ่งจู วิ่งหนังเหี้ยอะไร โดนดิอย่างนั้น รอหลุมเดียวรอหลุม
อ้าวเมื่อกี้มันลงมานี่หว่ามันขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอวะเร็วจัง
เรียบร้อยรอหลุมเดียวรอหลุม
มันจะแขวนป่ะเหอะ
แขวน เอาไม่แขวนเว้ยเฮ้ยลีลาว่ะ
ไม่
ซื้อเครื่องรอทวงทวง อยู่หน้าบ้านพี่อ้นนั่นแหละ
ใช่ดิมันเฝ้าอ่ะ
แขวนแขวนแขวนหน้าบ้าน เรียบร้อยจังหวะนี้แหละมันวิ่งหาหลุมแล้ว
หลุมอยู่กับกูเว้ย จงเปิดเอ็กเปโตพาโทนุ่ม แวบ ยาฮู
ใส่บาร์บีคิวมาไม่ได้ใส่อ๋อใส่ perk ลมหายใจมา
ไหนมีอะไรมั่งอ๋อไม่ลมหายใจอ๋อมันได้มันได้กลิ่นกินปากเรา มันถึงวิ่งเข้ามาหา